ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ปากสทร นิสัยถาวรของทักษิณ เมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้และวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เรื่องราวของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยังมีประเด็นให้พูดถึง อันต่อเนื่องมาจากทักษิณโผล่ไปปรากฏตัวที่สำนักงานปปส เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมแล้วก็สำแดงตนแสดงอำนาจ ชนิดที่ไม่สนหัวใครทั้งสิ้นทั้งเกลี้ยวกล่อมฟาดงวงฟาดงาไปยังบุคคลทั่วทุกวงการ ที่ไม่สนองประโยชน์ให้แก่ตน อาการที่ทักษิณแสดงออกเช่นนั้นไม่ต่างจากคนที่กำลังหลงเงาตัวเอง คิดว่าใหญ่คับฟ้าและมีความอาฆาตโกรธแค้นฝังอยู่ในก้นบึ้งหัวใจ ซึ่งท่านพุทธทาสภิกขุเคยแสดงธรรมเอาไว้ว่า มนุษย์เราจะอยู่เป็นมนุษย์ได้ก็เพราะกำลังประกอบอยู่ด้วยธรรม มนุษย์ที่ไม่ประกอบอยู่ด้วยธรรมก็ต้องประกอบอยู่ด้วยอธรรมเป็นธรรมดา และจะต้องเป็นอธรรมในร่างของมนุษย์ด้วย ท่านพุทธทาสภิกขุผู้เป็นเนื้อนาบุญแห่งพระพุทธศาสนา ได้ตั้งปุจฉาเป็นปริศนาธรรมไว้ว่า โลกนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าหากเป็นโลกที่ประกอบด้วยอมนุษย์ในร่างของมนุษย์เต็มไปเสียทั้งโลก บ้านเมืองของเราเวลานี้ก็คือส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ที่ดูเหมือนว่า อมนุษย์กำลังขึ้นมามีอำนาจ และนับวันยิ่งเดินห่างออกจากศีลธรรมและจรรยาทุกชั่วขณะ ซึ่งการไปปรากฏตัวของทักษิณที่สำนักงานปปสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ทักษิณได้สทรตามฉายาที่ตนตั้ง คือแส่และเสือกไปทุกเรื่อง และเรื่องที่จะต้องหมายเหตุเป็นบันทึกไว้ก็คือ กรณีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ที่ทักษิณเป็นผู้ก่อและทำให้ผู้ที่ยอมทอดตัวรับใช้ต้องมีเคราะห์กรรมไปตามๆกัน คำแรกที่ทักษิณเอ่ยปากกับผู้สื่อข่าว ที่แห่ไปทำข่าวกันเป็นกองทัพ ภาษาขาโจก็ต้องบอกว่า ยียวนกวนโอยตามนิสัยถาวรของทักษิณ ที่ไม่เคยแปรเปลี่ยนและยังถ่ายทอด ดี เอ็น เอ สืบสันดานตกทอดมาถึงแพทองธารชินวัตรผู้เป็นบุตรสาว ชนิดที่ไม่ผิดฝาผิดตัวว่าเป็นทายาทมีสายเลือดเดียวกัน นั่นก็คือยังอยู่ดีกินดีไม่ได้ไปไหน ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามเรื่องมติของแพทยสภากรณีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ที่เวลานี้อยู่ในมือของสมศักดิ์เทพสุทิน ในฐานะสภานายกพิเศษแพทยสภา ปรากฏว่า ทักษิณตอบแบบไปไหนมาสามวาสองศอกว่าแก่แล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วนะใจเย็นๆในระหว่างที่กล่าวปาฐกถาเรื่องยาเสพติดที่ได้รับเทียบเชิญจากพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรม ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดประชุมในหัวข้อยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติมุมมองและความท้าทายต่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนก็อีกเช่นกัน ทักษิณยังส่อแสดงถึงอารมณ์ที่พลุ่งพล่านอยู่ในภายในแต่เก็บไว้ไม่อยู่ โดยกล่าวแบบโพล่งขึ้นมาว่า วันนี้มีคนปล่อยข่าวว่าผมหนีไปแล้วและผมเพิ่งกลับมาวันนี้ ซึ่งหนีไปทางช่องทางธรรมชาติแต่เครื่องบินจอดไว้ที่นี่ออกช่องทางธรรมชาติและบินไปที่อื่นไปกันใหญ่ผมไม่อยากให้ทุกท่านแต่งนิยาย และทักษิณพูดต่ออย่าง เจ เค โรลลิง ที่ไปนั่งดื่มกาแฟทั้งวันและแต่งนิยายเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์จนดังจนรวย อันนี้เขาใช้จินตนาการแต่งนิยายให้เกิดประโยชน์แต่ของเรานิยายน้ำเน่าชิบหาย สงสัยว่าช่องเจ็ดสีสอนไว้ดีก็เลยทำให้แต่งนิยายจินตนาการเลอะเทอะหลอกไปหลอกมาเชื่อตัวเองอีกบอกว่านายกอิงไปรอลอนดอนและผมก็จะหนีตามไป เป็นเรื่องที่ตลก วันนี้คนไทยต้องตั้งหลักให้ดีอย่าไปให้คนจูงได้ง่าย เฟกนิวมาจากสองช่องทางคือหนังสือพิมพ์ที่ไม่มีคนอ่านและทีวีตกรุ่น ภายหลังจบการปาฐกถา ทักษิณยอมเปิดใจให้สัมภาษณ์ซึ่งผู้สื่อข่าวถามว่า จะไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามที่ศาลนัดไต่สวนคดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนเดือนหน้าหรือไม่ว่า ก็ถามทนายอยู่ว่าเขาให้ไปหรือไม่ เพราะความจริงแล้วจะไปหรือไม่ไปก็ได้แต่ต้องมีทนายไปซึ่งยังมีเวลาตั้งหลายวันวันที่ สิบสอง มิถุนายนตอนเที่ยงคืนค่อยตัดสินใจอย่ามาตื่นเต้นแทนสิ มิหนำซ้ำทักษิณยังอ้างสถาบันมาบังหน้าเหมือนที่เคยอ้างหากินมาอยู่บ่อยๆทั้งตอนเดินสายช่วยลูกพรรคเพื่อไทยหาเสียงช่วงเลือกตั้งนายกอบจและในวาระต่างๆว่า ไม่มีเหตุผลอะไรเลยแหมอุตส่าห์กลับมาแล้วก็มาทำงานและมีพระบรมราชโองการมีพระมหากรุณาธิคุณลดโทษแล้วบอกให้ผมใช้ความรู้ความสามารถช่วยเหลือประชาชนในบ้านเมือง ผมก็ต้องรับด้วยเกล้ารับใส่เกล้าไว้เพราะเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ของผม ผู้สื่อข่าวถามจี้เรื่องแพทยสภามีมติลงโทษแพทย์สามคนกรณีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ คำถามนี้ทำให้ถูกช่องถูกจริตทักษิณโดยตอบแบบใส่ความหาเรื่องไปยังแพทยสภาทันทีว่า แพทยสภามีหน้าที่ดูเรื่องจริยธรรมของแพทย์ บางทีแพทยสภาก็ไม่มีจริยธรรมเสียเองก็มี บางคนไลน์กลุ่มหลุดออกมาแพทยสภาบางคนด่าผมอยู่ในไลน์กลุ่มแล้วแพทยสภาอีกคนก็ตอบเป็นสติ๊กเกอร์ไปว่า yes ซึ่งยังไม่ทันพิจารณาเลย อย่างนี้เรียกว่าจริยธรรมมีปัญหาเสียเอง ถ้าทุกฝ่ายรักษากติกาและรักษาจริยธรรมในวิชาชีพไม่มีปัญหา อย่างไรก็ดี ผู้สื่อข่าวถามว่า หากผลออกมาเป็นลบจริงๆก็พร้อมใช่หรือไม่ ทักษิณตอบว่าโอ้โหอย่าเพิ่งสรุปไม่มีอะไรต้องสรุปล่วงหน้าผู้พิพากษาที่พิจารณาก็ยังไม่สามารถสรุปได้เพราะต้องดูพยานหลักฐานดูการสืบพยานโจทก์พยานจำเลยฉะนั้นอย่าไปสืบเองอย่าไปทำนายอะไรล่วงหน้าอย่าไปคาดการล่วงหน้าไม่มีอะไร คำถามสุดท้ายเกี่ยวกับมติแพทยสภาที่ผู้สื่อข่าวถามทักษิณว่า แสดงว่าได้สัญญาณบวกจากกระบวนการใช่หรือไม่ ทักษิณตอบว่า ไม่ต้องมีสัญญาณทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานบ้านเรามีกฎหมายมีพยานหลักฐานอยู่ ทุกอย่างไม่ต้องมีสัญญาณหรอกทำไมชอบไปฟังสัญญาณ บรรทัดนี้คงพูดได้คำเดียวว่าถ้าทักษิณรู้แก้วล่วงหน้าว่าศาลฎีกามีพยานหลักฐานชี้ชัดว่าป่วยเท็จและจะต้องถูกจับกลับไปติดคุกเหมือนข่าววงในที่ไลน์กลุ่มของกรรมการแพทยสภาหลุด หลังเที่ยงคืนวันที่ สิบสอง มิถุนายนทักษิณชินวัตรก็ยังสามารถมุดช่องสุนัขลอดหนีได้ทันก่อนรุ่งสางและคนก็ยังเชื่อว่าทักษิณหนีแน่นอน รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.